ท่องหนังสือบิณฑบาตมึงก็ต้องให้พรญาติโยมนะเพื่อนนายแก้วนะแต่ว่าลืมไปหรือเปล่าว่าพระไม่ได้นุ่งกางเกงใน มึงไม่ได้ใส่กางเกงในนะ
อันนี้ก็รู้ ใครๆเขาก็รู้กัน
ก็นั่นนะที่แล้วมึงพระบวชใหม่มึงตัดกิเลสไม่ได้หรอกตัดไม่ได้แล้วคือทำไมไม่รู้เวลาลิเกเขาเล่นกันกี่โมง เพิ่งมาถึงอีกแล้ว
แล้วไปว่าเขาได้ไงเนี่ย
ว่าได้แฟนคลับกูเอง
อ๋อ จะเป็นคนอื่นนะ
เงียบกิ๊บ นี่น่าสงสารแกเวลาจะมาดูลิเกแกต้องแงะหน้าต่างออกมาหนีผัวมา
ดีนะบ้านชั้นเดียวอ่ะ
สาม
เอาเหรอ
นี่คือเราก็ต้องออกบิณฑบาตแล้วพระไม่ได้นุ่งเกงในมึงยังตัดไม่ได้หรอกผู้หญิงสีกงสีกามาใส่บาตร
แล้วทำไมเราจะพูดถึงเรื่องนี้ทำไมอ่ะ
เอาเผื่อตามึงซอกแซกมึงไปเห็นอะไรสีกาเข้ามันจะตื่นตัว พอมันตื่นตัวมาอย่างเงี้ยสีกาต้องเห็นแน่ๆล่ะมึงก็ตอบไปเลยตอบไปให้คลายความสงสัยเลยก็ถามหลวงพี่นั่นอะไรน่ะมึงก็บอกไปเลยซื่อๆไม้ค้ำบาตร
แล้วจะให้ฉันตอบว่าอะไร
แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ลงจริงๆอะบาตรร้อนๆเขาใส่ข้าวมามึงกดไปเลยเพื่อน เดี๋ยวพงเดี๋ยวกูทายาให้ทีหลัง
อันนี้จากประสบการณ์ตรงเลยปะเนี่ย
ใช่บวชวัดนี้แหละ
อืม
แล้วตื่นทุกวันกูก็ทายาทุกวันเหมือนกัน
โอ้โหนี่ปลงอาบัติทุกเช้าเลยหรือเปล่าเนี่ย
มีอายไหนท่องขันได้ฟังดูไม่ต้องดูหนังสือ
เอ๊ะก็ไม่ต้องดูเลยเพราะว่าฉันท่องได้แล้ว อันนี้ไอ้
กล้วย
กล้วย
ไอ้กวง
สอนรามน้องเบล